สวัสดีครับเพื่อนๆครับ Your friend is a doctor Doctor V Channel นะครับ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องที่คนถามเป็นประจำเลย แล้วก็นะหลายๆคนเป็นโดยเฉพาะผู้หญิงตัวเล็กๆนะ แต่จริงๆไม่จำกัดนะ อาจจะเป็นผู้ชายตัวใหญ่ก็เป็นได้นะ แต่พบน้อยกว่าเท่านั้นเองนะครับ ก็คือภาวะที่เราไปวัดความดันทีไรเนี่ย เราพบว่าความดันต่ำทุกทีนะ เออ มันตรงข้ามกับความดันสูงเลยนะ ต้องบอกอย่างนี้ โดยทั่วๆไปเนี่ย ผู้หญิงตัวเล็กๆ มีแนวโน้มที่จะความดันเลือดต่ำอยู่แล้วนะ เหตุผลเพราะหัวใจเนี่ย มันไม่ต้องใช้แรงบีบมากที่จะเอาเลือดไปเลี้ยงทั่วๆร่างกายได้ เพราะฉะนั้นบางทีมันใช้ความดันนิดหน่อยเนี่ย มันก็ทำให้เลือดกระจายไปทั่วแล้ว เพราะฉะนั้นผู้หญิงตัวเล็กมีโอกาสที่จะความดันต่ำได้นะครับ ความดันต่ำเนี่ยนิยามเอาเท่าไหร่นะครับ ก็คือเอา เก้าสิบ หกสิบ ถ้าน้อยกว่า เก้าสิบ หกสิบ เนี่ยถือว่าเป็นความดันต่ำนะ แต่บางคนอาจจะต่ำแบบปกติก็ได้นะนะครับ ทีนี้อาการของเขาคืออะไร อาการก็คืออาการเวียนหัว หน้ามืดนะครับ อาจจะมีอาการที่ตาเนี่ย เอ่อ มองแล้วเบลอ หรืออาจจะมองไม่ชัดนะครับ มีอาการอ่อนเพลีย คลื่นไส้ อ่อนแรงนะครับ บางคนเนี่ยเวลาที่ความดันต่ำเนี่ยก็จะรู้สึกว่าไม่สามารถที่จะ concentrate กับอะไรได้ คือไม่มีสมาธินั่นเอง ถ้าต่ำมากๆเลยแบบเป็นโรคเลยหรือเสียเลือดไปแบบปุบปับเนี่ย สับสนได้เลยนะนะครับ อาจจะมีอาการหอบ กล้ามเนื้อ อ่า เนื้อตัวเย็นนะครับ แล้วก็อาจจะผิวหนังเนี่ยอาจจะเปลี่ยนสีไปได้เลยนะ อาจจะออกม่วงๆไปนะครับ และชีพจรก็จะเกิดอาการใจสั่นมากขึ้น นี่คืออาการโดยรวมของคนที่มีปัญหาว่าเป็นความดันเลือดต่ำนะ ต้องแยกนะ ความดันเลือดต่ำอาจจะเป็นภาวะปกติของบางคนได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้สาเหตุบ้าง ทำไมจึงความดันต่ำนะครับ สาเหตุที่เราพบบ่อยที่สุดที่ทำให้คนความดันต่ำก็คือขาดน้ำครับนะ หรืออาจจะเสียเลือดออกไปนะ ไม่ว่าจะเป็นจากอุบัติเหตุ หรือเสียเลือดในที่ข้างในที่เรามองไม่เห็น เช่น บางคนเจอนะ เลือดออกในกระเพาะในลำไส้เนี่ยนะฮะ แล้วเลือดออกไปเรื่อยๆนะครับ ถ่ายออกมาเนี่ยเป็นสีดำเลยนะ หรือบางคนเนี่ยเป็นริดสีดวงถ่ายมาเป็นเลือดสดเลย พวกเนี้ยบางทีไม่ได้สังเกตนะ ไปตรวจเจออีกทีหนึ่งความดันต่ำได้นะครับ บางคนที่เขาเรียกว่าติดเชื้อกระแสเลือดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า sepsis นะ มี infection ที่อยู่ในเลือดเนี่ยนะครับ พวกนี้ความดันจะต่ำนะครับ ในบางรายมีปัญหาของการหัวใจของหัวใจครับ เช่น เอ่อ มีหัวใจวายนะ มีลักษณะของ เอ่อ เขาเรียกหัวใจ heart attack นะ คือมีหลอดเลือดที่เลี้ยงหัวใจเนี่ยมีปัญหา หรือบางคนเนี่ยมีตัววาล์วกั้นหัวใจแต่ละห้องเนี่ยมันมีปัญหา อันนี้ก็เกิดภาวะที่เกิดความดันต่ำได้นะครับ บางรายนึกไม่ถึงเลยนะ เป็นปัญหาเกี่ยวกับโรคของต่อมไรท่อครับนะ ต่อมไรท่อเช่น คนที่มีฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำนะ อันนี้ความดันจะต่ำนะ เพราะไทรอยด์เนี่ยเป็นฮอร์โมนที่เอาไว้ไว้ไว้เมตาบอลิซึมของร่างกายนะ ความดันจะขึ้นสูงได้ถ้ามีฮอร์โมนไทรอยด์ที่ปกตินะครับ ต่อมหมวกไตเออนี่เจอเยอะเลยต่อมหมวกไตเนี่ยที่อ่อนล้าอ่อนเพลียไปเขาเรียก adrenal insufficiency นะครับบางคนได้สเตียรอยด์จากข้างนอกมานานๆพอไปหยุดสเตียรอยด์เนี่ยต่อมหมวกไตมันไม่สร้างสเตียรอยด์แล้วนะครับพวกนี้ก็เกิดความดันต่ำได้นะครับหรือในคนที่เป็นเบาหวานนะมีความผิดปกติของฮอร์โมนอินซูลินนี่ก็ทำให้เกิดความดันต่ำได้นะครับ ความดันต่ำบางคนเกิดในคนไข้ที่เป็นภูมิแพ้หรือไปแพ้สารบางอย่างเช่นยาบ้างหรือ ละอองเกสรบ้างอาหารบ้างพวกนี้เกิดเขาเรียกว่าช็อกได้เลยนะเป็น allergic reaction หรือ anaphylaxis ช็อกตายได้เลยนะต้องระวังนะ การขาดสารอาหารบางอย่างครับเช่นวิตามิน บี สิบสอง วิตามิน บี เก้า พวกนี้เนี่ยทำให้ความดันเนี่ยต่ำได้นะครับ ในคนไข้ที่นอนนะนอนบนเตียงนานๆเลยเนี่ยนะครับนะไม่ได้ขยับเขยื้อนเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยมันฟีบมันฝ่อไปทำให้เกิดความดันต่ำได้นะครับ หรือบางคนเนี่ยไปกินยาครับ ตรงๆเลยคือยาลดความดันนะกินแล้วความดันต่ำแน่ๆนะครับ ถัดมาจะเป็นพวกยาจิตเวชเช่นพวกยารักษาโรคซึมเศร้าบางอย่างทำให้ความดันต่ำนะ แล้วก็ยาโรคพาร์กินสันนะบางคนกินแล้วก็มีความดันต่ำได้นะครับ ทีนี้ชนิดต่างๆของความดันต่ำเนี่ยนะก็มีอยู่หลายชนิดนะมีทั้งชนิดที่แบบธรรมดาเลยเขาเรียก orthostatic hypotension หรือ postural hypotension อันนี้เรื่องเดียวกันคือเวลาที่มันเปลี่ยนท่าน่ะอันนี้เจอบ่อยเจอบ่อยโดยเฉพาะในคนอายุมากๆเจอบ่อยเลยจากนั่งขึ้นไปยืนจากนอนขึ้นมาเป็นนั่งอย่างนี้เป็นต้นนะเปลี่ยนท่าครับระบบประสาทเนี่ย หลอดเลือดเนี่ยมันบีบตัวไม่ทันนะขึ้นไปทางสมองไม่ทันเกิดอาการความดันตกลงมาเกิดเวียนหัวเลยนะโดยส่วนใหญ่พวกนี้เกิดจากการขาดน้ำหรือว่านอนมานานๆนะครับบางคนตั้งครรภ์อยู่อะไรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เจอบ่อยนะเขาเรียกว่า orthostatic hypotension หรือ postural หรือเกี่ยวกับท่าทางนั่นเองนะครับ อ่ะอันที่สองครับมีความดันต่ำที่เกิดจากหลังกินข้าวเลยนะ บางคนเนี่ยพอไปกินอาหารนะพอกินอาหารเสร็จปั๊บนะภายในสักชั่วโมงสองชั่วโมงแรกความดันต่ำขึ้นมานะอันนี้ก็เป็นผลจากระบบประสาทอัตโนมัตินะ ที่พยายามจะเอาน้ำตาลไปใช้งานนะครับเกิดได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนในเวลาหลังกินข้าวเนี่ย นะถ้ารู้ว่ากินข้าวแล้วเนี่ยจะหน้ามืดใจใจสั่นจะความดันต่ำเนี่ย บางทีเนี่ยกินเป็นมื้อย่อยๆหน่อยอย่าไปกินมื้อใหญ่มากกินมื้อย่อยแล้วกระจายไปนะครับเป็นต้นนะครับ ความดันต่ำที่สามเขาเรียก neurally mediated นะพวกนี้เกิดจากความผิดปกติระหว่างการสื่อสารของหัวใจกับสมองนะครับนะก็เจอในพวกไหนล่ะ พวกทหารที่ยืนนานๆเคยดูคลิปไหมทหารที่ยืนนานๆนะถ้าปฏิบัติหน้าที่ในการยืนนานๆอยู่ๆก็เป็นลมลงไปพวกนี้แหละอยู่ๆมันเกิดภาวะผิดปกติที่เลือดเนี่ยจากหัวใจจะส่งขึ้นไปที่สมองได้นะครับนะ หรืออันที่สี่ก็คือเป็น multiple system atrophy with orthostatic hypotension พวกนี้ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอนะครับก็เป็นระบบประสาทอัตโนมัติอีกอย่างหนึ่งที่ไปสั่งพวกหลอดเลือดต่างๆหัวใจการหายใจการย่อยอาหารที่มันไม่มีความผิดปกติเกิดขึ้นในหลายๆระบบนะครับนะ ทีนี้เราจะวินิจฉัยโรคนี้อย่างไรว่ามีปัญหานะครับ แน่นอนแล้วก็ซักประวัติตรวจร่างกายโดยแพทย์นะครับ อาจจะต้องมีการวัดความดันอันนี้ต้องวัดแน่ เพราะว่าจะวินิจฉัยโรคความดันต่ำได้ เราต้องวัดความดันใช่ไหมครับ ต้องตรวจเลือดหลายอย่างเลย อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เห็นไหม ตรวจเลือดว่าซีดหรือเปล่า ตรวจฮอร์โมนต่างๆ เป็นเบาหวานหรือเปล่า เป็นไทรอยด์หรือเปล่า เป็นต้น ตรวจหัวใจโดยการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ และอีกอันหนึ่งคือ tilt test นะครับ เป็นการที่ดูซิว่าร่างกายเนี่ยมีการตอบสนองต่อท่านอนท่านั่งเป็นอย่างไรนะ อันนี้คนที่เป็นความดันต่ำที่รู้สึกว่ามีปัญหาในชีวิตเนี่ยแนะนำว่าอาจจะต้องไปโรงพยาบาลเพื่อทำ tilt test ดูนะครับ อ่ะการรักษาบ้าง ในคนที่เป็นความดันต่ำการรักษานะเราเพิ่มการกินนะกินน้ำให้มากขึ้นนะอาจจะเพิ่มเกลือหน่อยนึง เพราะเรารู้กันอยู่นะว่าโซเดียมเนี่ยมันไปเพิ่มทำให้ความดันเนี่ยสูงขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเราอาจจะกินเกลือเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับในคนที่มีความดันโลหิตต่ำนะครับ บางคนเนี่ยรู้ว่าเป็นอย่างนี้เป็นประจำแล้วแก้กินน้ำก็แล้วกินเกลือก็แล้ว อาจจะจำเป็นต้องมาใส่พวกถุงน่องนะที่เรียกว่า stockinette เพื่อบีบ pressure จากขาเนี่ยขึ้นมาข้างบนให้มากขึ้นนะครับนะแล้วก็เวลาที่เราจะเปลี่ยนท่าทางนะช้าๆหน่อยนะอย่าเปลี่ยนเร็วนะครับ บางคนเนี่ยเป็นจากยานะต้องไปดูยาครับว่ายาอะไรที่ทำให้มีปัญหากับความดันบ้างหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยนยา การออกกำลังกายนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะหลีกเลี่ยงสารพิษเช่นแอลกอฮอล์หยุดสูบบุหรี่อันนี้ช่วยเรื่องความดันต่ำได้นะครับ แล้วก็อาจจะคนที่กินอาหารมื้อใหญ่ๆมื้อเดียวอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงอาจจะต้องกินกระจายเป็นมื้อย่อยๆนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของความดันโลหิตต่ำนะคิดว่าคนเป็นกันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากเพื่อนๆนะช่วยๆกันแชร์ไปด้วยความรู้เรื่องนี้เนี่ยนานๆจะมีหมอมาพูดสักครั้งหนึ่งนะครับนะก็ฝากแชร์ๆกันต่อๆไปด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีครับ Your friend is a doctor Doctor V Channel ครับสวัสดีครับ